สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน มาอีกแล้วค่ะ คดีประหลาดประหลาดมากในโลกกลมๆใบนี้ค่ะ คดีอะไรก็ไม่รู้ยืดยาวเยื้อยมา 2-3 ปีแล้ว แล้วที่ประหลาดที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชม ฝ่ายโจทก์ค่ะ ฝ่ายโจทก์เป็นฝ่ายที่แจ้งข้อกล่าวหาและออกหมายจับจำเลย แต่ฝ่ายโจทก์เลื่อนตลอดค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเป็นโรคเลื่อนตลอด วันนี้ก็เลื่อนอีกแล้ว เลื่อนทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ ของนิติวิทยาศาสตร์ ด้วยว่าเหตุที่เจ้าหน้าที่ไม่ว่างค่ะนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าง จำเลยก็ไปทุกนัด ไปทุกครั้งที่มีนัด ไปนั่งรอโจทก์ โจทก์เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนมาตั้งแต่แรกค่ะท่านผู้ชม ลองมาฟังคำแถลงของท่านทนาย นะคะ แล้วก็หลังออกจากศาลที่ว่าได้รับแจ้งว่าต้องเลื่อนแล้วนะคะ ไปวันไหน แต่ว่าเสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยแทนท่านทนายและ กลุ่มของทางลุงพลด้วยนะคะ เนื่องจากอยู่ห่างไมค์ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นการนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์2 วันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แต่เนื่องจากวันนี้ว่าพยานฝ่ายโจทก์ซึ่งจะเป็นกลุ่มพยานเกี่ยวกับด้าน นิติเวชด้านแสงซินโคตรอน พยานท่านติดราชการ เลยขอ เลื่อนการมาเป็นพยานศาลในวันนี้ นะครับ วันนี้ก็เลยไม่มีการสืบพยานฝ่ายโจทก์ คงจะมีการนัดใหม่ในครั้งหน้าเดือนหน้ามกราคมนะครับ ก็เป็นตามกระบวนการวิธีพิจารณาความนะครับ พยานฝ่ายโจทก์สืบให้หมดก่อนแล้วถึงจะเป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย สำหรับวันนี้ก็เป็นการพิจารณาตามปกติตามวิธีพิจารณาความอาญาตามปกตินะครับ ส่วนรายละเอียดหรืออะไรความเป็นไปต่างๆเชิญท่านทนายสงกาครับ
ครับสวัสดีครับ ทาง YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ ที่ติดตามข่าวนะครับ คือวันนี้ก็มีการนัดสืบพยานโจทก์อย่างที่ท่านทนายสุรชัยแถลงนะครับ สืบพยานโจทก์ปรากฏว่าหมายเรียกพยานได้4ปากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานของโรงพยาบาลตำรวจ2ปาก มาไม่ได้นะครับติดภารกิจนะ ส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นกรมพิสูจน์หลักฐานนะครับ
หากเท้าของคุณเจ็บหลังจาก
ก็มาไม่ได้ติดภารกิจนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนก็มาไม่ได้ติดภารกิจครับ วันนี้นัด สืบสี่ปากก็วันนี้พยานติดภารกิจแล้วก็ติดประชุมนะมาไม่ได้ทางพนักงานอัยการโจทก์ก็เลยขอเลื่อนคดีไปนะครับ ความจริงในการนัดสืบพยานโจทก์วันนี้นะฮะวันที่6ก็มีวันพรุ่งนี้ด้วยวันที่7ธันวาคมนะเมื่อพยานโจทก์ติดภารกิจนะ ก็ไม่สามารถมาศาลได้ทางอัยการโจทก์ก็เลยขอเลื่อนทั้งวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ ก็แปลว่าทั้งในวันนี้และพรุ่งนี้ที่นัดสืบพยานโจทก์ก็ไม่ได้สืบพยานนะครับคดีก็เลื่อนไป ซึ่งมีวันนัดอยู่ปีหน้าก็คือมกราคมนะ4 5 6 มกราคมนะครับ จึงทำให้คดีต้องเลื่อนไปสืบพยานในวันที่4 5 6 มกราคม 2566นะครับสำหรับคดีนี้นะครับคือยังสืบพยานโจทก์ต่อยังไม่หมดนะครับ ส่วนเมื่อสืบพยานโจทก์เสร็จแล้วถึงจะมีการนัดสืบพยานจำเลย อีกที่หนึ่งนะซึ่งศาลท่านก็นัดไว้แล้วนะครับว่าสืบพยานจำเลยช่วงเดือนมิถุนายนต้นๆถึงกลางมิถุนายนนะครับ ก็ต้องรอให้สืบพยานโจทก์แล้วก็จำเลยเสร็จก่อนในคดีนะครับ ในส่วนของคดีก็ต้องเดินไปตามกระบวนการนะฮะเดินไปตามระยะเวลาที่ศาลท่านกำหนดไว้ที่กำหนดนัดไว้ว่า สืบพยานโจทก์เสร็จแล้วก็ค่อยสืบพยานจำเลยนะครับแต่พยานโจทก์ก็ยังเหลืออีกจำนวนมากพอสมควรนะ จำนวนมากพอสมควรนะครับ ก็เหลือพยานโจทก์นัดสืบพยานไว้3นัดมี4มี5มี6มกราคม66ไม่แน่ใจว่าจะสืบพยานเสร็จหรือไม่พยานโจทก์นะครับ ก็ต้องรอสืบพยานนะฮะครับผม การสืบพยานโจทก์ ก็มีขั้นตอนอย่างที่ทางท่านทั้งหลายทราบแล้ว นะสืบพยานเสร็จแล้วฝ่ายจำเลยก็ถามค้านพยานนะทางโจทก์ก็ถามติงนะ ตอนนี้ในส่วนของโจทก์ก็จะมีทั้งพนักงานอัยการโจทก์แล้วก็ ตัวทนายโจทก์ร่วมที่1ที่2นะฮะ ก็ใช้สิทธิ์ในการซักถามหรือถามค้านหรือถามติงพยานนะแล้วแต่กรณีนะครับ ตอนนี้ในส่วนของคดีก็ต้อง นำเรื่องไปตามเวลานะ ที่ศาลท่านกำหนดไว้นะครับ ทำไมถึงเลื่อนไปนานจังนะก็เลื่อนตามเวลาที่ว่าทาง ศาลท่านว่างอัยการโจทก์ว่างแล้วก็ทนายโจทก์ร่วมว่างแล้วก็ทนายจำเลยว่างเพราะมีการนัดหลายฝ่ายครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับกำหนดการสืบพยานโจทก์และพยานจำเลย ก็ขอขอบคุณทาง YouTube แล้วก็ FC นะของลุงพลป้าแตนนั่นนะฮะที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ในส่วนของรายละเอียดคดี อย่างที่เล่ามาทั้งหมดตั้งแต่ต้นแล้วจนถึงวันนี้ ก็ไม่อาจเปิดเผยได้ว่าพยานแต่ละปากเบิกความยังไงบ้างนะฮะอะไรยังไงนะฮะก็ไม่อาจแถลงหรือเปิดเผยได้ นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ
ก็เพิ่มเติมในความเห็นทนายความ <coughs> ก็จะเป็นการหาข้อเท็จจริงจากวัตถุพยาน ซึ่งวัตถุพยานนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ หรือถ้าพูดชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นการ สืบจากศพ ก็คือ การพิสูจน์จาก ร่างของผู้ตาย รวมทั้งอวัยวะ บางอย่างเช่นเส้นผม หรือรวมถึงลายนิ้วมือของผู้ต้องสงสัย เป็นนิติวิทยาศาสตร์ ที่เป็นพยานสำคัญในการ จะพิสูจน์ ถึงว่า มีการกระทำเกิดขึ้นและผู้กระทำนั้นเป็นใครจะต้องชี้ชัดลงไปได้โดย ไม่สามารถเป็นอย่างอื่นครับถือว่าเป็นพยานสำคัญในทางนิติวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็นพยานชุดสำคัญสำหรับคดีนี้พอสมควร ทางทีมทนายก็เตรียมการ ที่จะขยายข้อเท็จจริงตั้งคำถามไว้หลายคำถาม เพื่อจะได้คำตอบจากกระบวนการ พิสูจน์หลักฐานนะครับรวมทั้งแสงซินโคตรอนด้วย
ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะต่อไปกระบวนการสืบพยานนี้จะเข้มข้นนะเข้มข้นก็คือว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนิติวิทยาศาสตร์นะทางนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์อย่างที่ ท่านสุรชัยพูดแล้วว่า เป็นการสืบนะสืบหาคนร้ายจากศพหรือพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับศพ หรือวัดพยานวัตถุต่างๆว่าใครเป็นคนร้ายนะครับซึ่งมีความลึกนะ ในเนื้อหาของในการสืบพยาน มากนะฮะพอสมควร ซึ่งบางครั้งนะในส่วนของ คดีทั่วไปอาจไม่มีนะตรงนี้จะละเอียดมากนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายนะ ทั้งนะก็คือ ประเด็นของคดีก็ต่อไปก็คือพยานบุคคลที่รู้เห็นว่าใคร เห็นว่าใครเป็นคนร้ายอะไรไงนะฮะในส่วนของโจทก์ก็หมดแล้วนะครับไม่มีนะฮะก็หมดแล้วก็แค่เป็นพยานวิทยาศาสตร์นะด้านวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ยังสืบไปนะฮะ ที่จะสืบพยานไปข้างหน้านะ แต่ในส่วนของพยานที่เหลือ ก็เหลือพยานอย่างที่ แถลงไปแล้วนะว่าเหลือพยาน นิติวิทยาศาสตร์นะด้านนิติเวชวิทยาศาสตร์นะสารพันธุกรรม DNA พวกนี้นะฮะ ที่เกี่ยวข้องซึ่งพยานแต่ละปาก คงจะมาเบิกความในประเด็นเหล่านี้นะ ซึ่งเป็นความรู้ด้านนิติวิทยาศาสตร์นะ นะว่า พยานหลักฐานที่โจทก์นำมาต่อไปข้างหน้านี้ฮะ สามารถรับฟังในด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่อย่างไร นะครับ ก็เป็นคดีหรือเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะ ที่น่าศึกษาในเรื่องนี้ นะฮะศึกษาในเรื่องนี้เพราะว่ามันมีความละเอียดลึกซึ้งพอสมควรครับ ก็รอดูว่าพยานหลักฐานจะมาอย่างไงนะฮะว่าจะเบิกความยังไงบ้างแต่ว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องก็มีจำนวนมากครับทนายก็เตรียมพร้อมนะในคดีวันนี้ทนายก็เตรียมพร้อมสืบพยานเพียงแต่ว่าพยานโจทก์ไม่มาวันนี้นะฮะเพราะติดภารกิจนะติดประชุมติดภารกิจตามที่อัยการโจทก์แถลงครับผม
แล้วก็ชายซันนะครับแอดมินช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็ช่องมนโอม นะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับทั่วโลกนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของลุงของป้านะครับก็เพื่อที่ดูแลทีมงานทนายนะครับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทีมงานทนาย สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับนำโดยท่านสุรชัยชินชัยแล้วก็ทนายสงกา ทนายลุงปานนะครับแล้วก็ทีมงานทนายทั้งหมดนะครับที่ คุณหมอด้วยนะครับแล้วก็ ที่ไม่ได้มานะครับทุกท่านนะครับมีส่วนช่วย ในการช่วยเหลือนะครับให้ครอบครัวลุงป้าได้รับความเป็นธรรมก็ขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยครับ
ครับป้าแตนครับขอบคุณ
ป้าก็ คือไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนแล้วขอบคุณลุงขอบคุณไปหมดแล้ว แล้วก็ลุงกับป้าก็ เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับทีมทนายทุกอย่างนะคะ อะไรที่ เป็นความสะดวกเป็นความสบายใจหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็จะทำเต็มที่ค่ะลุงกับป้านะคะ แล้วก็ จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนนะอุดหนุนสินค้าเหมือนที่ลุงบอกนะคะ แล้วก็ดูคลิปดู ไลฟ์ให้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรมากเลย
ครับ ก็วันนี้ยังยิ้มได้นะ
ยิ้มได้ทุกวันค่ะ
ยังมีความมั่นคงหนักแน่นและยิ้มได้นะครับ
ยิ้มได้ทุกวัน
แล้วก็ไอ้
ครับผมครับ มีอะไรเพิ่มเติม
ก็นี่ก็จะถึงปีใหม่แล้วนะ
ค่ะก็
จะถึงปีใหม่
ค่ะท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ